นะคะพี่เผาบอกไป
ก็วันนี้เลยนะครับ อนาคตอันใกล้คือวันนี้เลยนะครับ
วันนี้เลย
อ่ะก็อันนี้ก็เป็นเป็นธีมที่ได้แซงคิวทุกธีมมาเลยนะครับ เพราะว่าคนถามกันมาเยอะมาก แล้วก็จากที่เราลองดูครับ ก็รายได้เฉลี่ยของธุรกิจใหญ่ๆในเวียดนามที่อยู่ในธีมที่เราลงทุนตัว อี ที เอฟ เนี่ยสามปีล่าสุดก็โตเฉลี่ยประมาณ สิบเก้าจุดสี่สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในขณะที่ราคาหุ้นยังไม่เติบโตมาก แต่ก็คิดว่าปีที่แล้วก็จะมีโควิดด้วยแหละ ที่ทำให้บางบริษัทอาจจะแบบหยุดชะงักหรือรายได้เติบโตช้าลง แต่ถ้าเรามองว่าเอาเคสไม่ปกติปีที่แล้วออกไปเนี่ย ประเทศเวียดนามก็ยังเป็นประเทศที่น่าสนใจ เพราะว่าเอ่อเศรษฐกิจดีขึ้น รายได้ของบริษัทจดทะเบียนโตขึ้น แต่ว่าราคาหุ้นยังขึ้นไม่เยอะนะครับ ก็น่าจะคล้ายๆกับที่กูรูหลายคนก็จะพูดถึงหุ้นเวียดนามในช่วงตลอดหลายปีหลังสุดนะครับ ว่าเฮ้ยมันยังไม่แพงราคามันมัน under value อยู่แล้วเศรษฐกิจเขายังเติบโตได้เยอะ ถ้าเทียบกับประเทศอย่างประเทศไทยนะครับ อันนี้ก็ก็ยินดีด้วยนะครับ มีให้เริ่มลงทุนได้นะครับ ตลาดหุ้นเวียดนาม แล้วก็ตัวพอร์ตที่แนะนำก็อย่างที่บอกนะครับ ก็ไม่จำเป็นต้องไป all in เวียดนามประเทศเดียวก็ได้นะครับ ก็เลือกลงถ้าถ้าเป็นจะเลือกลงเป็นแบบ broad market ผมก็เชียร์ว่าไม่ต้องคิดเยอะก็เลือกสี่ประเทศอันเนี้ยไปเลยน่าจะเป็นพอร์ตที่ strong แล้วนะครับ คือคือผลตอบแทนเทียบกับความเสี่ยงน่าจะคุ้มค่าแล้วนะครับ